Show you how, show you how, show you how to love, baby.
โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม ตอนนี้นะฮะอยู่กับเกม Overwatch นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทำการ Open Beta นะครับผมวันที่ 5 ถึงวันที่ 9 นั่นเองนะครับ ก็ใครที่อยากจะลองเล่นนะฮะสามารถโหลดได้เลยนะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะครับแบบว่าเซิร์ฟๆนะฮะ ซึ่งผมก็เพิ่งมาเล่นเหมือนกันนะครับเวล7เท่านั้นเองเนี่ยดูดิไอ้บนขวาเนี่ยนะฮะ โอเคก็บอกเลยว่า ไม่รู้อ่ะมันไม่รู้อ่ะเล่นมันก็ไม่ได้เล่นยากนะแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะไม่รู้อ่ะก็สนุกดีนะครับก็ลองโหลดกันมาเล่นดูได้นะครับผมก็battle.net อะไรสักอย่างนะครับผมลองไปดูกัน นะฮะก็ต้องสมัครไอ้เขาก่อนนะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดตัว battle.net มานะครับแล้วก็เราก็ลงผ่านในนั้นเลยนะครับนะพูดงงลองต้องลองไปทำเองดูฮะ
Arriving at Watchpoint Gibraltar.
โอเคมา ด่าแล้ววะเนี่ยไม่คุ้นไม่เคยเล่น <laughs> โอเคนะครับมา
Prepare to
ตัวนี้เลยผมชอบเล่นมากฮะนี่เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งคีย์บอร์ดนะครับ Razer Black Widow Chroma เนี่ยคือแบบ มัน support กันนะฮะระหว่างเกมนี้กับตัวคีย์บอร์ดว่างๆเดี๋ยวผมจะถ่ายคีย์บอร์ดผมให้ดูคือแบบเวลาเราเลือกตัวอะไรเงี้ยตรงคีย์บอร์ดผมมันจะเป็น wave เลยเว้ยบรึบอะไรเงี้ยฮะโคตรสวยเลยนะผมโอเคฮะแล้วก็แบบ คือเวลาเข้าไปในเกมปุ๊บเนี่ยปุ่มทุกอย่างนะครับว่าเกมนี้กดเดินอะไรใช้ skill อะไรยังไงคือแบบคีย์บอร์ดมันจะแบบสว่างมาเลยฮะไอ้ปุ่มที่มันใช้ได้นอกนั้นก็จะดับจะมืดไปนะครับผมแล้วเวลา skill มัน reset ปั๊บนะครับผมปุ่มมันก็จะสว่างโหแม่งโคตรเจ๋งอ่ะ นะครับผมแบบมันมีอย่างนี้ด้วยนะฮะพูดอาจจะงงใครที่มีคีย์บอร์ด Black Widow Chroma เนี่ยจะรู้นะครับผมนะว่ามันยังไงนะครับผมโอเคซึ่งกูแบบปรับเมาส์แบบว่าให้มันเขาเรียกอะไรนะเมาส์ช้าพิเศษเลยนะเพื่อเล่นเกมนี้เนี่ยเพราะเมาส์ไวนี่แบบโอ้โห เล่นกันแบบนั้นไม่ไหวนะฮะมึนหัวตายห่านะครับผมปกติเวลาผมเล่นฮอนเนี่ยผมปรับเมาส์ไวมากนะฮะ โอเค เราจะเล่นเป็นไอ้นี่นะฮะนะเป็นตัวลูกซองปืนลูกซอง
Attack commences in 30 seconds.
อัน Reaper นะครับผมไอตัวนี้แม่งเหมือนวิลเลจชิบหายเลยโคตรเหมือนเลยเห็นแล้วนึกถึงวิลเลจเลยฮะเนี่ยไอเนี่ย ซึ่งแม่งก็เจ๋งดีแต่ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะโอเคเดี๋ยว skill กูทำยังไงบ้างวะความจริงมันมี blink ด้วยนะ warp อะฮะเนี่ยโคตรเจ๋งอะไอ skill เนี้ยสามารถ warp ได้ขึ้นที่สูงได้ warp น่ะโคตรจะเท่นะฮะกด shift จะเป็นการเนี่ยเป็นการแบบไอเวลาเราแบบอย่างนั้นอยู่อะฮะจะไม่มีใครยิงเราได้นะครับแต่เวลา blink เนี่ยยิงได้นะ ตายเลยนะครับโอเคป่ะฮึ
Attack.
อันนี้เรา attack นะครับอุ้ยไอ้เหี้ยมึงเปิดมึงต้อนรับกูอย่างงี้เหรอโอ้โหใครยิงโคตรแรงเลยสัตว์เดี๋ยวกูกลับบ้านมาก่อน เอาดิ ยิงมัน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 ฮะตายเลยเหรอเอ้ยบ้าไอ้ธนูปะเนี่ยนั่นไงไอ้สัตว์ยิงโคตรแรงไอ้เหี้ยเนี่ยผมอยากเล่นเป็นมากเลยเนี่ยแล้วฝั่งมันแม่งนักธนูหรือไงวะ เหมือนจะหลายตัวนะครับเดี๋ยวเราจะลองไปทางอื่นกันบ้างนะครับผมนะโอเคเกมนี้มันก็เล่นกันแบบไวๆฮะดำเนินเกมไวมากนะครับผมแบบอะไรต่างๆเนี่ยดียิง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  ว้าไปดิว้าไปดิวับเฮ้ย say hello หน่อยเพื่อนนี่นี่เว้ยเฮ้ยเฮียกระสุนหมดไอสัตว์มีตัวฮิวเหรอตัวฮิวนี่เล็กแซกแซกซ้ายซ้ายขวาสัตว์ซ้ายขวา <laughs> ไอ้กระสุนหมด เสร็จกูไอสัตว์มึงไม่ต้องมาแล้วกูฆ่ามาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกูจะตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายไม่ใช่เรื่องตลกเฮ้ยเดี๋ยวมีเลือดให้กูไหมเนี่ยโอ้โหตายแล้วกูเอ้ยเดี๋ยวกูไปตรงนู้นดีกว่าฮะไปเลย นี่เติมเลือดโอ้โหถึงเลือดจะไม่เต็มก็เหอะนะฮะแต่ใจรักนะครับผมนะ เดี๋ยวกูกำลังวิ่งทำอะไรอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวพวกมันอยู่ไหนฮะกูจะไปล่อมันเฮ้ยมึงยิงปืนเหรอยิงปืนเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โอเคเฮ้ยใครวะเนี่ยโอ้โหเยอะสัตว์อ่ะหวัสดีธนู โรบินเหรอมันโรบินฮูดไอ้สัตว์โรบินฮูดนี่เสร็จดิใครยิงวะไอ้สัตว์ยิงกูทำไมยิงกูทำไมโอ้ยโอ้ยกระสุนหมดอู้อู้อู้ นี่ไงนี่นี่นี่มาอุ้ยอุ้ยเยอะไอ้สัตว์มันเยอะกว่าไอ้สัตว์เฮ้ยมีฮิวอ่ะทำเป็นเล่นไปฮะ โอเคนะครับมา เราต้อง attack นะครับต้องดันไปเรื่อยฮะนี่นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย ulti ไอสัตว์ ulti โอ้ยโอ้ย ulti มังกรพยัคฆ์ไอสัตว์ แม่งโคตรแรงอ้าวไอ้เหี้ยนี่อยู่นี่เหรอไอสัตว์มึงอยู่นี่อ่ะนี่ หนักใจอุ้ยอุ้ยฮิวเอาฮิวดิมึงอ้าวมันอยู่ไหนวะมึงอยู่นี่เหรอฮิวเหรอมึงฮิวเหรอมีตัวฮิวเหรอ support ไอสัตว์ไม่ได้ไม่ได้ โอเคแล้วก็ดันไปเรื่อยๆฮะ แล้วแถวนี้มีอะไรหรือเปล่านะฮะผมตัวนี้ ulti แม่งโคตรเท่ฮะมันจะบอกได้ได้ได้เข็มอยู่ไหนได้ <laughs> มีแต่ได้แล้วเอ้ยเอ้ยนี่เลยนี่ไงนี่ไง โอเคเรียบร้อยโหกูไม่ได้ kill อ่ะเพื่อนๆครับผมนี่แบบว่ารู้สึกแย่มากกับชีวิตนี่อุ้ยอุ้ยเฮียนี่แม่งอย่างกับบิงได้อย่างกับเมดเบนฮะ มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะอยู่หลังนี่ใช่ไหมมึงอยู่หลังนี่เหรอมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ฮะกูงงมากมันมีไอ้วงแดงๆนี่กูเข้าไปได้ไหมเนี่ยแล้วกูก็ยิงเพื่อนฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเลยอยู่นู่นเต็มเลยฮะธนูเหรอธนูเหรอไอ้ยี่นี่ก็ยิงอย่างเลยยิงยิงอุ้ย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 กูมีฮิวไอ้สัตว์กูมี support รู้จักป่ะ support อ่ะ เนี่ยเดี๋ยวอ้อมมาหลังๆยิงยิงยิง <laughs> เอาเด้เอาเด้ทำไมอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหแรงว่ะคือไอ้ตัวยิงธนูนี่บอกเลยว่าแรงมากว้าจะตายแล้ว ไม่ตายเฮ้ยมีฮิวให้เพื่อนเพื่อนฮิวดิเพื่อนฮิวเป็นป่ะฮิวได้ไหมอ่ะมันต้องอย่างงี้ นะไอ้นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอะไรมาสกิดแจ๊กแจ๊กแจ๊กฮะเดี๋ยวเราจะลองไปทางอื่นกันดูบ้างนะครับผม เลือดกูก็ไม่เต็มนะเนี่ยแล้วกูแบบเอ้ยนี่ไงเลือดนะผมแจ๊เอ๋ เดี๋ยวลองลงไปทางนี้ดิเอ้ยนี่มันออกไปข้างนอกนี่หว่าไม่ใช่ฮะ โอเคก็ต้องเล่นก็ต้องจำ map ฮะนิดนึงเฮ้ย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 มี ulti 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 เดี๋ยวกูอยากให้เลือดเต็มก่อนแล้วค่อย ulti ฮะมาเจอกู เจอกูนี่ ulti แม่งเลยสัตว์เรียบร้อยโอ้โหตัวเดียวก็เอาไอ้สัตว์นี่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 ธนูไอ้สัตว์ธนูขอยนัดโอ้โหไอ้สัตว์ได้โดนลาดอดแดกเลยโอ้ยจะตายแล้วกูจะตายแล้วนี่เติมเลือดโอ้โหถึงจะไม่เต็มเหอะไม่เป็นไรนะครับโอเคกระสุนนี่จะมีอยู่8นัดนะครับผมเวลา reload ทีแม่งทิ้งปืนเลยนะฮะแม่อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ตกใจฮะอุ้ย ulti ฮะ ulti โอ้โหมาเป็นมังกรเลยนะฮะ มันโคตรแรงนะฮะยืนโดนมังกรนี่บอกเลยนะไปหวันแน่นอนนะครับผมกูก็ยิงเรื่อยยิงไม่มั่วเลยนะฮะโอเคเฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้เว้ยเอ้ยอุ้ย คือไอ้ตัวนี้นี่มันไวมากเลยนะคือแบบแต่ละ skill นี่คือแบบพิ้วมากนะฮะแต่มันบางมากครับผมเลือด150เท่านั้นเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็200กันนะฮะ200 250อะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งเราจะ ลองมาทางนี้ดูบ้างนะครับดูซิว่าจะเอเทละกับใครไหมไม่มีเลย เราต้องเจอใส่เพื่อนเพื่อนไปไหนกันนะเพื่อน ไหนกันวะพวกมึงอะเอาไอ้เหี้ยแต่กูก็วนกลับมาที่เดิมเอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่น บิงเข้าไปบิงหายตัวพ่อเมดเบนเฮ้ยเพื่อนสวัสดีเพื่อนไอ้ไอ้ไงเรียบร้อยดิมึง ว่านึกว่าเมดเบนเอา ulti ไหมกันมึงนี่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 อึชับตับตับไม่โดนเลยไอ้สัตว์นะโอเค กูมาแล้วมึงไอ้ธนูมึงเจอนี่กูหายตัวมาแล้วไอ้สัตว์แต่มันเห็นนะตอนนี้ นี่ไงนี่นี่หิวไอ้สัตว์หิวไอ้กระสุนหมด เรียบร้อยไอ้สัตว์ เกือบแล้วมึงมาฮิวต่อหน้ากูได้ยังไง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 ฮะ โหแม่งคือแต่ข้อดีของไอ้นี่อย่างหนึ่งคือมันเป็นปืนลูกซองเพื่อนๆนะครับผมมันค่อนข้างที่จะกระจายเนี่ยสำหรับคนไม่แม่นอย่างผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมั้งได้เปรียบหรือเสียเปรียบวะโฮ้โฮ้โฮ้นี่นี่หายตัวไอ้สัตว์มันเยอะไอ้เหี้ยเพื่อนช่วยกูหน่อย เฮ้ยใกล้จะมี ulti แล้วเพื่อนๆเอาดิเอาดิยิงไปดิเฮ้ยใครยิงกูนะเฮ้ยมึงยิงกูทำไมอ่ะเฮ้ยกูทำอะไรให้มึงวะไอ้สัตว์วิระเบิดนะฮะเดี๋ยว reload แป๊บนึงนะครับผมเขาแม่งเจ๋งนี่ฮะ reload ทีแม่งทิ้งปืนเลยนะครับกูเสียดายแทนเลยเนี่ยนะ say hello say hi หน่อยดิตรงนี้นะครับอะไรอะไรอะไรมึงอะไรมึงมันอะไรฮะอะไรอะไรมาอะไรย้อนกลับเฮ้ยทำไมเมาส์กูไวจังวะ เฮ้ยกูปรับช้ามากแล้วนี่นี่นี่อันแน่หนีดิมึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีเหี้ยอะไรมามามานี่ไง ulti แม่งเลย ulti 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 ตายเลยโอ้ ตายไอ้สัตว์ ขอดู kill หน่อยฮะ10ตาย2เย้โคตรเท่ นะฮะแล้วกู ulti ยิงเหี้ย ไอ้เหี้ยมันยิงโคตรแรงอ่ะเพื่อนๆโอเคครับเราก็จะมานี่เลยนะครับเป็นวิญญาณนะครับผม ซึ่งตัวนี้แม่งเจ๋งดีนะผมชอบมากนะครับแม่งเล่นง่ายดีนะฮะเดี๋ยวผม warp ไปข้างบนได้ไหม warp ชูชู โอเคมา ลุยโหลด เหมือนกูแบบย้อนกลับมาที่เดิมป่าวะไม่รู้อะอะไรสักอย่างไปแล้วอู้พอแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราจะต้องทำการดันอันนี้เราดันใช่ไหมน่าจะเป็นทีมดันมึงเฮียอะไรเฮ้ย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 เดี๋ยวไอ้เฮียนี่ใครวะเนี่ยไอ้เฮียนี่เพื่อนกูไอ้สัตว์อย่าไอ้สัตว์อย่าทำให้กูหลงทีมเฮ้ยใครวะเนี่ย อะไรไม่รู้ไอ้ใครอะไรบิงอะไรนู่นนี่นั่นแต่ตอนนี้จะตายแล้วนะครับไม่ได้นะ เกมนี้นี่ตายนี่เกิดนานมากนะฮะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะตรงมันเกิดนานนี่แหละเฮ้ยทำไมเลือดกูไม่รีให้กูสักนิดนึงมีแบบตัว support เลยแถวนี้ไหมเนี่ยลูกกูจะไปตายเลยเพื่อให้จะได้เกิดเลยอะไรอย่างงี้นะฮะเป็นไปได้นะฮะ แล้วเลือดอยู่ไหนวะอุ้ยนั่นไงนั่นไงเดินเฉยๆก็ผิดอ่ะเอาดิแล้วเราตายเนี่ยก็จะมี kill cam ขึ้นมาด้วยนะครับว่าใครฆ่าเรายังไงอะไรอย่างงี้นะครับผม โอเคแล้วคือกูโดน <laughs> กูเดินแบบโคตรโง่อะ นะครับผมโอเคป่ะวันนี้ก็จะมาเล่นสักเกม2เกมครับพอหอมปากหอมคอกันนิดนึงนะครับผม โอเคฮะมากูมาแล้วกูมาแล้ว ulti ก็ได้แล้วมึงอุ้ยโอ้โหบินได้นี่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 อุ้ยอุ้ยกระสุนหมดมึงก็หิวมึงหิวมึงไม่สนใจกูเลยมึงไม่สนใจกูเลยกูน้อยใจสัตว์อุ้ยอุ้ยยิงเหี้ยแล้วนะโอ้โหโคตรแรงอ่ะว้าวว้าวว้าวจะตายสัตว์เดี๋ยวโอ้ฮิวฮิวเย่ good good เย่มาดิทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมยิงมาดิยิงมาดิเฮ้ยนี่ไงทำไมอ่ะอู้ระเบิดไอสัตว์เอ้ยเกือบตายสัตว์กูไปแล้วกูหายตัวไปแล้ว <laughs> กูไปกับสายลมนะ เฮ้ยมียาไหมอ่ะแถวเนี้ยเราต้องการมากแบบเรา need มากเลยอ่ะเพื่อน เอ้ยนี่ไงเรากลับบ้านแม่งเลยเนี่ยไหนๆก็ถึงบ้านแล้วป๊าบเรียบร้อยมึงไม่ต้องฮิวกูเลยสัตว์ โอ้เวลากด shift นี่วิ่งไวมากเลยนะครับอันนี้มันน่าจะเป็น buff ด้วยไหมมันมี buff ด้วยนะครับผม เฮ้ย say hello say hi เนี่ยเพื่อนนี่ไงนี่ไงอย่าเก๋าไอสัตว์อย่าเก๋าอย่าเก๋านะเวลามี support ไอ้พวกแบบฮิวเลื่อนนี่แบบโคตรดีอ่ะผมชอบเนี่ยผมเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อนี่เพื่อนเราฮะอ๋อจังหวะนี้ยังไงฮะอ้าวลอกแล้วตรงนี้อะไรยังไงอ้าวจริงจับแจ๊บแจ๊บแจ๊บอ้าวทิ้งปืนอ้าวอ้าวอุ้ยอุ้ยหลบซ้ายขวาอัพยิงแม่งดิ นะครับผมเอาฮะ ulti ได้แล้วฮะผมเดี๋ยวต้อง ulti แบบว่าต้องฉลาดนิดนึงฮะย่อ ulti แม่งเลย ulti แม่งโอ้โห ulti ใส่ไอตัวถึกๆเนี่ยนะ ไม่ใช่แล้วนะครับโอ้โหแล้วมันมาเป็นป้อมปืนด้วยสัตว์มึงดูนี่เนี่ยได้เนี่ยเข็มอยู่ไหนเข็มอยู่นี่ไงโอ้โหมาเป็นป้อมปืนเลยสัตว์โอ้ต้องขออภัยสำหรับคำยงคำหยาบด้วยนะครับเยอะนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าเกมแบบนี้นี่มันเล่นแล้วมันสนุกนะครับผมแบบคึกคักมอมาคึกคักเลยยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ <laughs> โอเคมา อุ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยนั่นแน่นอนเลยไอ้ตัวแบบบิงบิงอ่ะ Tracer อะไรสักอย่างนี่มึงอ้าวจะตายแล้วหนีดิจะตายแล้วหนีโอ้โหกิ๊กก๊อกกะโหลกโอ้ แต่เวลากูจะตายนี่คือแบบกูหนีแบบหัวซุกหัวซุนเลยนะฮะไอ้นี่มันทางกลับบ้านนี่หว่าไอ้เหี้ยกูเดินวนมาแถวนี้หลายรอบแล้วนะฮะ โอเคครับเรามา อุ้ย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  โอ้โหมาเป็นระเบิดเลยเฮ้ยนั่นไงตายแกไอสัตว์เอ้ยเนี่ยมาแรกๆอ่ะดีฮะมาแรกๆก็ดีนะฮะมาหลังๆนี่ตายรัวๆเลยนะฮะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร แบบว่านะเพื่อนกูก็หายไปไหนหมดเลยก็ไม่รู้นะครับผมรู้สึกจะตายกันหมดแล้วกูอยู่คนเดียวโอเคเราจะตามเพื่อนบ้างนะคราวนี้เล่นเป็นทีมทีมเวิร์ก นะฮะเกมนี้นี่มันเล่นเป็นทีมนะครับผมคล้ายๆพวกคอนอะไรเงี้ยนะเอาอะไรวะนั่นไงไอตัวจังไรเนี่ยผมระเบิดอะไรเด้งดึงเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะอุ้ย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 น่ะน่ะน่ะดูดูมันโกงไหมนี่โอ้โหเต็มเต็มครับหัวแตก นะ headshot headshot ไม่ headshot ไม่รู้แต่แม่งแบบเสียงแบบแน่นหนามากแบบเชลปั๊บเลยนะฮะเชลปั๊บคืออะไรอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมาโอ้ยตั้งป้อมปืนชิบหายแล้วโอ้โหเหี้ยกูกลัวจริงว่ะเนี่ยกูกลัวจริงๆในสาระเลยฮะนะเดี๋ยวเพื่อนฮิวฮะอ้าวโอ้โหแล้วมึงตั้งป้อมหน้าบ้านกูอย่างนี้เลยกูจะทำยังไงวะเนี่ยฮะ นะตายกันฮะอะไรวะเนี่ย โอ้มาเป็นรถถังเลยอ่ะโอ้โหตัวนี้แม่งโคตรโกงเลยฮะ เอาดิฮะ โอเค เกมก็เหลืออีก1 นาทีนะครับอ้าวมี ulti ของไอตัวนั้นนะฮะ snipe ป่าวะไอที่มันจะเห็นทั้ง map อย่างเงี้ยเป็นไปได้นะครับโอเคอุ้ยใครยิงอะไรวะอ้าวเสร็จกูดิมึงแบบเนี้ยกูบินขึ้นไปบินขึ้นไปเฮ้ยโอ้มันไอเหี้ยนี่นี่นี่น่ะน่ะนี่ ไปไหนวะไปไหนกูเห็นมึงรอกูดาวดินั่นนั่นไปไหนไอสัตว์ไปไหนมึงเหี้ยอะไรอะไรเก็บเลือดอะไรไม่รู้เรื่องเอ้าโหไอสัตว์เล่นกูมึนไอสัตว์เอ้ย นะโอเคครับเหลืออีก30กว่าวินะครับผม โอเค30วิเราจะต้องโอ้โหคือแม่งมันตั้งป้อมไว้แบบแน่นหนามากครับเพื่อนๆแล้วกูจะชนะมีไงวะเนี่ยโอ้โหสัตว์เลย แม่เลือดกูเหลือ100เดียวฮะเพื่อนๆนี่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 ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ยิงจังเลยนี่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 ดังแจ๊บแจ๊บอู้อู้อู้แจ๊บแจ๊บกูจะตายแล้วโอ้โหมาเป็นระเบิดเลยมึงโอ้โหชิบหายแล้วฮะ โอ้10 วิฮะผมว่าน่าแพ้ป่าวะตอนเนี้ยผมว่าแพ้ชัวร์ เสร็จกูดิโอ้โหไม่ได้อะ แพ้สัตว์ไม่ อันติแม่งไอ้สัตว์ โอ้นี่มึงตายก่อนจบด้วยเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย พระเจ้านะฮะก็จบเกมไปนะครับผมก็เป็นการเล่นเล็กๆน้อยๆฮะก็อาจจะมีตาต่อไปหรือเปล่านะนี่ Play of the Game นะครับผมไอ้คนบ้าโรคจิตเนี่ยนะฮะ มาดูซิว่าวิธีการของเขาทำอะไรบ้างฮะนี่เขาประกอบรถไปแว้นนะมาแล้วนี่ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรจะจังไรอะ นี่โหเขาไม่มึนเหมือนกูเลยวะเจอไอ้เหี้ยเนี่ยฮะนะผมก็ถือว่าจบไปแล้วกันนะครับผมก็ไว้เจอกันในตาต่อไปแล้วกันนะครับ